มา เจออะไรจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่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 ย ฮะ อะไรวะเนี่ยอ่านกันเลย จากนี้ไปจะมีกลุ่ม จากนี้ไปถล่มเรียงตัวเป็นสิ่งจำเป็น ความมืดเพราะฉะนั้นได้เวลาของล็อกเป้า ไปลูก ฮะ บ้าจะบอกว่าหมดแล้วเหรอ โอ้ยมนุษย์เงินน่ารักจัง เคียวปีกเอ้าเมื่อกี้เราสู้คือจบแล้วเหรอเอ้างงไปหมดเลยตอนนี้ คือยังไงจริงๆแล้วไอ้สองคนนั้นไอ้สองตัวนั้นที่เราเพิ่งสู้ชนะมาคือมันเพิ่งจัดการบอสไปเหรอเพิ่งจัดการเคลียร์ดันไป แล้วเราก็มาเจอมันมันก็เลยออกมาโดยที่เราไม่ต้องเปิดม่านหมอกเนี่ยเหรอ